34 กิโล 34 กิโล ไป คิด 70 ไปเลย คิดไปเลย คิด คิด คิดนับให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวเดนอีสานใต้ครับ
ลุงใจอีสานใต้คือกันครับ
มื้อนี้บ่าวเดนมาแต่บ้านครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาครับ มากับลุงสองคน มื้อนี้บ่าวเดนสิไปหาปลาไหล ปลาไหล น้าบ่าวมาแต่กรุงเทพฯ บ่าวเดนก็สิไปหาปลาไหลมาให้น้าบ่าวกิน บ่าวเดนสิต้มเปรตแซ่บๆ วันนี้ทีมงานของบ่าวแดนตอนนี้ก็อยู่นาแล้วครับ อยู่นา ต้องเดินทางจากนี้ไปประมาณ 10 กิโลครับ ย่านมันค่ำ บ่าวแดนก็สิออกเดินทางก่อนครับ ครับ มื้อนี้บ่าวแดนสิพาพี่น้องมาเอาปลาไหลครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้กินได้ชม เอ้ย ตัวบักใหญ่เลยครับ โว้ย ใหญ่แฮงครับ อ้อนพ่นพ่นพ่น ตัวบักใหญ่เลยครับ พี่น้องเอ้ย พี่ ปลาไหลนี่เฮานั่น ปลาไหลธรรมชาติครับ บ่าวแดนก็สิเอาปลาไหลไปเฮ็ดเมนูต้มเปรตให้พี่น้องได้ชม แต่ว่าต้มเปรตของบ่าวแดนเนี่ย บ่าวแดนสิใส่สไตล์อีสานใต้ทางเฮาครับ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ
นี่ นี่ เอา นี่ เอา
นี่ครับ
นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ครับ นี่ นี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง โว้ย เต็ม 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 พี่น้องเอ้ย พี่ พี่ พี่น้องเอ้ย ปาดที่โต ปาด เอาให้เบิดเลยเนาะ พ่อใหญ่เนาะ เบิดเลยเนาะ เบิดเลย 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 ปาด
เลย
บ่ต้องบอกไผนะครับ บ่ต้องบอกไผ บ่ต้องบอกไผ เดี๋ยวเขาสิมาหยาดเฮาเอา ปาด หม่องมันเลยครับ จกเอาง่ายๆ จกเอาง่ายๆครับ ปาด ปลาไหล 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 พี่น้องเอ้ย ปลาไหล พี่ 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 พี่
ตัวใหญ่
เอ้ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยครับอันนี้ พี่ พี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
พี่ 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 พี่
ตัวใหญ่
เออ ปลาไหลตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่
นี่เป็นไง
พี่เปิด เดี๋ยวบ่าวเดนเสีย มาแล้ว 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 ได้บักหลายหนึ่งเลย
บักหลายหนึ่งเนี่ย
ได้บักหลายหนึ่งเลย
โอ้ ปลาไหล ปลาไหล
ลุง ลุง เบิ่งแน่ เบิ่งลุง ปลา ได้บักหลายหนึ่งเลยครับนี่ เปื้อนเบิดเลย เปื้อน อันลงอัน ไปเอานำพ่อใหญ่ เข้าไปก็ยากแฮง อันบ่าวแดงเลยได้ถ่ายให้เบิ่งผู้เดียวบัดนี้ หมู่พวกก็ไปบ่ได้ ลุงหยังก็เข้าไปบ่ได้ มื้อนี้มาบ่าวแดนสิมาเฮ็ดเมนูอันต้มเปรตปลาไหล มื้อนี้ให้บ่าวแดนไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ครับ มื้อนี้บ่าวแดนก็ได้เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วครับ เครื่องปรุงของบ่าวแดนน่ะสิมีอันพริกครับ พริก เทียม หอมแดง หอมแดง ข่า ข่านี่เป็นข่าเหลืองครับ ข่าเหลืองนี่ หอม เผ็ด ข่าเหลืองครับ นี่ก็ตะไคร้ ที่ขาดบ่ได้ ผักแพวครับ ผักแพวบ้านเฮา ผักแพว นี่ก็ใบกะเพรา ใบกะเพรานาครับ ใบกะเพรานา ใบกะเพรานา นี่ก็ต้นหอม ต้นหอมครับ เกลือ มีเกลือ มีผงนัวครับ ผงนัว
ผงนัวคือหยังนี่
ผงนัว ผงนัวคือผงชูรสครับ ผงนัว บ่าวแดงก็อยากมี FC อยากได้สปอนเซอร์จาก FC อยู่ พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง มะขามเปียก มะขามเปียกครับ มะขามเปียกนะคือ เก็บไว้เองครับ เก็บไว้เอง บ่ได้ซื้อเขาเด้ เก็บไว้เอง
เอามะขามแห้งได้บ่
มะขามแห้งได้คือกันครับ มะขามแห้งครับ ได้คือกัน มะขามหน่วยก็ได้คือกัน แต่คันเฮาใส่มะขามสดเนี่ย น้ำมันสิออกใส มันบ่เป็นตากินครับ คันใส่มะขามเปียกเนี่ยมันสิออกข้นๆแน่ มันสิแซ่บ ที่ขาดบ่ได้พริกป่นเฮา สิโรยหน้าน้อยๆ พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อครับ เครื่องปรุงเฮาครบเรียบร้อยแล้ว ที่เด็ดของเฮาก็คือปลาไหลครับ ที่เฮาได้มาวังหันครับ ที่เฮาได้มาวังหัน ปลาไหล ปลาไหลครับนี่ เอ้ย 2 โลกว่าครับ 2 โลกว่า บัดนี้อันบ่าวแดนก็สิไปน็อกเกลือก่อน บ่าวแดนสิบ่ให้พี่น้องเบิ่งดอก เพราะเดี๋ยวพี่น้องสิว่ารุนแรงครับ ที่ขาดบ่ได้นี่ บ่าวแดนสิเอาพริกไปเผา หอมแดงไปเผา กระเทียมไปเผา ข่าเหลืองไปเผา วันนี้สิเผาให้มันสุกก่อน บ่าวเดนก็สิมาตำ มาโขลกมาตำ บ่าวเดนสิเผาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เป็นหยังว่าสูตรบ่าวเดนคือต้องเผา บ่าวเดนเนี่ยคันเผาเปิบ มันสิเกิดความหอมขึ้น ความหอม หอมจากไฟเฮา ไฟเตาถ่านเฮา ไฟจากหอมแดง หอมจากกระเทียม สูตรบ่าวเดนเนี่ย
ต้มเปรต
สุดเท่านั้นครับ
บอกว่าต้มเปรต
สุดเท่านั้น
สุดเท่านั้น
เดี๋ยวให้มันสุกก่อนนะครับ มา พริกก็ได้เผาเรียบร้อยแล้วครับ สิใส่ไปตำ ใส่ไปตำ กระเทียมที่เฮาเผาแล้ว ใส่ลงไป หอมแดงที่เฮาตำแล้ว ใส่ลงไป สูตรบ่าวเดนเนี่ย สิเป็นสูตรอีสานใต้ของเฮา พี่น้องลองไปเฮ็ดนำเบิ่งนะครับ แซ่บ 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 แต่ข่าเนี่ย บ่าวเดนสิบ่เผาอยู่ แต่บ่าวเดนสิบ่ตำ เผาแบบพอดีพอดี คันบ้านเฮาเอิ้นว่าเผาแบบเฮิมๆ พอดี เดี๋ยวบ่าวเดนสิตำให้พี่น้องได้เบิ่ง ก่อนสิตำบ่าวเดนก็สิใส่เกลือจักหน่อย เป็นหยังคือใส่เกลือ คือว่าบ่าวเดนก็ย้านมันฝงใส่ครับ อ่ะ จั่งคอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ น้ำเดือดแล้วครับ วันนี้บ่าวเดนก็สิใส่ข่า ข่านี่บ่าวเดนเผาเลยเด้อครับ ข่าเหลือง ใส่ลงไป ตะไคร้ครับ ใส่ลงไป ที่ขาดบ่ได้ บ่าวเดนก็สิใส่พริก หอมแดง กระเทียม ที่เฮาตำไว้ ที่เฮาโขลกไว้หยาบๆ เฮาก็สิใส่ลงไป ใส่ลงไป บางคนเขาก็ว่าคือบ่ใส่ก่อน แต่บ่าวเดนเนี่ยให้น้ำเดือดครับ คันน้ำเดือดนี่ใส่หยังมันก็สิบ่คาวครับ สิบ่คาว อันนี้น้ำล้างครกครับ น้ำล้างครก น้ำล้างครกนี่สะอาดเด้ครับ บ่แม่นว่าเฮาไปใส่น้ำอิหยัง เฮาก็ใส่น้ำจากหม้อเฮานี่ล่ะล้าง ป๊าบ มื้อนี้บ่าวแดงก็สิมาใส่มะขามเปียกครับ มะขามเปียก มะขามเปียกของบ่าวแดน บ่าวแดงก็สิใส่ประมาณ พอดีพอดีนั่นแหละครับ ส่ำนี้แหละครับ บ่าวเดนก็บ่ค่อยมักส้มปานใด ก็ใส่ลงไป มื้อนี้บ่าวเดนแหละสิเอาให้ปลาไหลใส่ครับ ปลาไหลใส่
เอาบ่ตัดบ่
บ่ครับ สูตรบ่าวเดนเนี่ยต้มทั้งโตครับ ต้มทั้งโต ต้มเปรตทั้งโตครับ ครับ ก็สิเป็นหน้าตาจังซี่ล่ะครับ ปลาไหล 2 กิโลกว่าพุ้นเด้ครับนี่ สิเฮ็ดให้น้าบ่าวมาแต่กรุงเทพฯ น้าบ่าวเพิ่นว่าเพิ่นอยากแฮง มื้อนี้บ่าวเดนก็สิเฮ็ดให้เบิดเลย เต็มหม้อไปเลย แต่บ่าวเดนสิบ่คนเลยครับ บ่คน เพราะว่าคันคนปุ๊บเนี่ยมันสิคาว บ่าวเดนสิให้มันเดือด บัดนี้พอมันเดือดสุกแล้ว บ่าวเดนก็สิปรุงรสครับ จะค่อยตามเบิ่งครับ ก็ผ่านไปแล้วให้ 20 นาที สุกแล้วครับบัดนี้ บ่าวเดนก็สิใส่ผัก ผักของบ่าวเดนบ่มีหลายเลยครับ ต้นหอม บ่าวเดนก็สิใส่ลงไป ใส่ลงไป ผักแพวครับ ผักแพว ผักแพวบ้านเฮาล่ะ อีสานเฮามีหลาย ผักแพวครับ มันก็ใส่ลงไป ลงไป ใบกะเพรานาเฮาครับ ใบกะเพรานา ใบกะเพราโพนเฮา รสเด็ด เผ็ดนัว ใบกะเพราก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป ตัวนี้เฮาก็สิใส่ผงนัวจักหน่อยครับ ผงนัว ใส่ผงนัวจักหน่อย บ่าวเดน สูตรบ่าวเดนสิบ่ใส่หลายครับ เพราะว่าคันใส่ปุ๊บนี่ บางคนก็ว่าใส่หลายแซ่บหลาย บ่แม่นครับ สูตรบ่าวเดนนี่ใส่พอดีครับ คันใส่หลายมันก็สิเลี่ยน บ่าวเดนก็สิใส่ลงไป ใส่ลงไป บ่าวแดนก็มีน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกของบ่าวแดนนั่น บ่าวแดนมักปลาแดกอีสานใต้ บ่าวแดนก็สิบ่ใส่หลายดอกครับ น้ำปลาแดก ใส่จักสองช้อนเพื่อความนัวครับ
บอกกินข้าวเที่ยง โอ้พออยู่นานแล้ว 6 ทุ่ม ตี 1 ค่อยกินข้าวเย็น
บ่าวเดนก็บ่ได้ใส่เกลือเด้ครับ เพราะว่าบ่าวเดนนั่นตำเครื่องเนี่ย บ่าวเดนใส่เกลือไปแล้ว ย้านมันเค็ม บ่าวเดนก็สิมาชิมเบิ่งครับ ชิมน้ำเบิ่ง โอ้ย ฮ้อนครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บครับ นัว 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 นัวครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ น้าบ่าวของบ่าวแดนเนี่ย มาแล้วครับ มื้อนี้ FC บางคนว่าให้บ่าวแดนกินต้มเปรตปลาไหลให้เบิ่งแหน่ กินคำใหญ่ๆ มื้อนี้บ่าวแดนก็จัดให้ FC แล้ว มื้อนี้ลุงบ่อยู่ครับ อันไปหาปลาไหลนำกันนี่ล่ะ ลุงลาวบ่อยู่ ลาวติดธุระ แต่บ่าวแดนก็ตักไว้ให้ลาวแล้วครับ มื้อนี้บ่าวแดนก็สิกินให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่เนนน้าบ่าวลาวมาตั้งแต่กรุงเทพฯ ลาวว่าอยากแฮงปลาไหล อ่ะ สิกินให้พี่น้องได้เบิ่ง ตัวนี้ครับน้าบ่าว เอาคำใหญ่ๆ เลยครับ พี่น้อง หิวติน้อนี่น้อ หิวติน้อ หิวติน้อนี่น้อ
โอ้ ตัวบักใหญ่
ใหญ่เลยครับ ปื๊ด นี่ฮ้อนๆ เลยครับ ฮ้อนเลยครับ ปื๊ด การจะนับ
แซ่บหลาย
ไอ้น้าบ่าวแซ่บบ่
แซ่บหลาย
โอ้ย แซ่บ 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 พี่น้อง FC ให้มันอยากกับนำบ่าวแดนกะมา มา มาครับ มาเด้อพี่น้อง FC พี่น้อง FC นี่
โอ้ แซ่บ
อยากให้บ่าวแดนจัดเมนูให้ บ่าวแดนจะจัดให้ จัดให้แบบเต็มๆ เลยครับ ปลาไหล 2 กิโลกว่า บ่าวแดนต้มเบิด กินให้จุใจเลยมื้อนี้ บาง FC ว่าบ่าวแดนคือมีเวลามาเฮ็ดคลิป มื้อนี้วันเสาร์ครับ วันเสาร์วันที่ 5 บ่าวแดนก็เลิกงาน บ่าวแดนก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง แซ่บครับ แซ่บบ่น้าบ่าว
โอ้ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย แซ่บหลาย บ่าวเดนย่านพี่น้องหิว บ่าวเดนก็สิฝากคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สูตรบ่าวแดน สูตรต้มเปรตปลาไหลของบ่าวแดนเนี่ย สุดแซ่บ มื้อนี้แลงนี้ บ่าวแดนก็ขอฝาก FC ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้บ่าวแดนนำแน่ เดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆ มื้อนี้บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ